สวัสดีค่ะ ฝนนะคะจาก GNR Mat ค่ะ ตอนนี้จะเป็นตอนที่จะแนะนำในส่วนของรุ่น เรนโบว์ นะคะ เป็นรุ่น เรนโบว์ ที่เป็นรุ่น Queen Size ก็คือเป็นรุ่นที่สามารถวางบนโซฟาได้ วางบนโต๊ะทำงานได้ แต่ว่าฝนจะมาแนะนำเพิ่มในส่วนของการใช้เวลาคุณใช้อยู่กับบ้านนะคะ ว่าใช้แบบไหนบ้างให้เกิดประโยชน์สูงสุด เผื่อว่าเรามีคุณพ่อคุณแม่หรือท่านอื่นๆที่มีปัญหาสุขภาพแต่ละจุดเนี่ยเราจะได้ใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ เริ่มมาจากตอนแรกเลยก็คือมันจะมีปลั๊กนะคะ เสียบแล้วก็เสียบเข้าไปนะคะ ให้ขั้วเนี่ยชนกันแบบนี้นะคะ ให้ขั้วชนกันแบบนี้ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เสียบปลั๊กนะคะ เสียบปลั๊กปุ๊บจะได้ยินเสียงตึ๊ดนะคะ ก็คือให้กดนะคะ เปิดนะคะ ก็คือจะเป็นสีนะคะ สีเขียวขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ให้กดตั้งเวลา ถ้าไม่กดตั้งเวลาเครื่องจะไม่ทำงานนะคะ ตอนนี้แมทอยู่ที่ 31 องศานะคะ แต่ว่าเดิมเนี่ยฝนตั้งไว้น่าจะประมาณ 50 นะคะ ใช่ แสดงว่าอันเนี้ยเดิมเนี่ยฝนตั้งไว้ที่ประมาณ 55 องศา แล้วก็ตอนนี้แมทอยู่ที่ 31 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิที่แนะนำเนี่ย ถ้าร้อนหน่อยก็ดีนะคะ ประมาณ 50 องศาขึ้นไปหรือ 47 องศาขึ้นไปถึงประมาณ 55 องศา แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบร้อนก็อาจจะอยู่ที่ 45 องศานะคะ แล้วเดี๋ยวแมทจะค่อยๆอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ ไปจนถึงที่เราตั้ง แล้วก็ฝนตั้งไว้แค่ 1 ชั่วโมงนะคะ ฝนจะใช้อย่างเช่นตอนอาบน้ำก่อนอาบน้ำอย่างเงี้ยอยากให้มีเหงื่อออกเยอะๆนะคะ แต่บางท่านจะปูตอนกลางคืนก็สามารถปรับตั้งขึ้นมาได้เลย 3 4 5 นะคะ เดี๋ยวมันจะดับเองของมันอัตโนมัตินะคะ อาจจะเริ่มที่ 3 ชั่วโมงก่อนแล้วค่อยปรับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในรายที่นอนตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็มาเริ่มเลยนะคะ วิธีการใช้อันแรกเนี่ยก็คือนอนนะคะ นอนเหมือนนอนทั่วไปเหมือนเราใช้แมทนะคะ แมทรุ่นอื่นนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่เต็มตัว แต่ว่าแมทรุ่นนี้มันจะนิ่มหน่อยนะคะ มันจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันแข็ง อย่างบางท่านติดเลยว่าแข็งอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้เป็นรุ่นนี้ได้นะคะ แต่โดยส่วนตัวฝนเนี่ยฝนมีแมทที่ใช้อยู่ที่บ้านอยู่แล้วเป็นแมทแข็งนะคะ อย่างห้องนี้เป็นห้องนวดไทยของเราที่ GNR Wellness Center นะคะ เรามีแมทปูให้ทุกห้องนะคะ ก็จะมีแมทแข็งเนี่ยอยู่ข้างใต้นี้1ผืนนะคะ กรณีที่อยากลดความอ้วนนะคะ ก็คือฝนแนะนำว่านะคะ เราใช้แมทข้างล่างละ1อันใช่ไหมคะ แล้วเราก็เพิ่มตัวเนี้ยไปอีก1อันนะคะ ปึ๊บนะคะ เราก็ห่มแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าแมทด้านบนเนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่เป็นช่วงหน้าอกที่ไม่ให้ร้อนอยู่แล้วนะคะ ส่วนช่วงที่ร้อนก็จะเป็นตั้งแต่ใต้หน้าอกลงไปนะคะ ไปจนถึงปลายเท้า ขนาดของแมทเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าตัวฝนนี้เลยนะคะ ก็คือ 160 เซนติเมตรนะคะ ก็ปูพอดีเลยยาวไปจนถึงเท้าด้วยนะคะ เพราะว่า เราไม่ให้หัวร้อนอยู่แล้วนะคะ แล้วถ้าเราเอามาห่มด้านบนเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณ ช่วงใต้หน้าอกนะคะ อย่างบางคนที่ทำหน้าอกมาแล้วมีผังผืดเนี่ยฝนก็แนะนำให้ใช้กับกลุ่มที่ดูดไขมันมาเนี่ยแนะนำว่าให้นอนเป็นประจำเลย หรือถ้าคนที่ไม่ดูดไขมันเองเนี่ยก็สามารถใช้ในส่วนของทำให้ช่วยเบิร์นได้นะคะ มันจะพอดีแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนักมากนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนคนที่มีอาการอยากจะลดพุงนะคะ อยากจะลดพุงฝนแนะนำว่าสมมติว่าเราเอาเฉพาะพุงเลยเนาะ เราก็ปูเลยนะคะ ปูเลย อย่างที่ฝนบอกว่าคนที่มีปัญหาเรื่องมดลูกนะคะ สตรีวัยทองนะคะ ปวดประจำเดือนหรือว่ามดลูกต่างๆเนี่ยฝนอยากให้เอาสีส้ม สีแดงแล้วก็สีเหลืองเนี่ยนาบไว้ตรงช่วงหน้าท้องนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของจักระที่เป็นจักระที่1 2 แล้วก็3ได้นะคะ ก็คือเราก็เอาตัวส่วนเนี้ยทับลงไปเลยนะคะ มันก็จะร้อนทั้งบนและล่างนะคะ ถ้าอยากให้ร้อนเร็วกว่านั้นเราสามารถเอาผ้าห่มมาคลุมเพื่อไม่ให้อากาศมันออกได้ แต่ว่าฝนมองว่าแล้วแต่เพราะว่าแค่บนกับล่างแล้วเปิดประมาณ 50 องศาเนี่ยก็ถือว่าอุ่นๆทำให้เหงื่อออกพักๆได้เหมือนกันนะคะ อันนี้อย่างคนที่มีลมในท้องเยอะๆเนี่ยฝนก็แนะนำให้ทำวิธีนี้นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยลดลมที่มันอยู่ในท้องเยอะโดยเฉพาะคนที่อายุประมาณสัก 30 ปีขึ้นไปเนี่ยยิ่งอายุประมาณ 45 50 55 เนี่ยจะค่อนข้างมีแก๊สในกระเพาะค่อนข้างเยอะ เพราะว่าระบบย่อยมีปัญหานะคะ มันก็จะทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะได้ ซึ่งตัวเนี้ยลมมันไม่ถูกกับความร้อน พอมันเจอความร้อนปุ๊บ มันเกิดการเหมือนฝนนะคะ ฝนก็คือลมที่มันควบแน่นกลายเป็นน้ำมาตกลงมา ท้องเราเนี่ยถ้ามีลมเนี่ยพอมันเจอความร้อนปุ๊บมันก็จะควบแน่นแล้วขับออกมาเป็นปัสสาวะแล้วก็เหงื่อ เราสังเกตว่าพอเราใช้เสร็จแล้วจะรู้สึกเหมือนเราอยากปัสสาวะนะคะ หรือขับออกทางผิวหนังก็คือขับออกมาเป็นเหงื่อนะคะ ก็คือลมที่มันอยู่ในช่องท้องของเรานะคะ หรือลมที่อยู่ในเส้นนะคะ วิธีนี้เหมาะกับคนที่ได้ทั้งบนและล่างนะคะ อย่างคนที่มีปัญหาเรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นเองเนี่ยฝนก็แนะนำตัวนี้นะ เพราะว่า จริงๆแล้วคนที่เป็นเนี่ยหลังก็แข็งท้องก็ตึง เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีนี้เนี่ยจะทำให้ทั้งบนและล่างเกิดความร้อนนะคะ มันก็จะคลายลมที่อยู่ในเส้นที่แผ่นหลัง แล้วก็ท้องที่ตึงก็คือความร้อนส่งจากด้านบนลงไปด้านล่างขึ้นมาไปจบกันที่ตรงกลางพอดีนะคะ ตัวนี้นะคะไม่ใช่แค่จะลดลมอย่างเดียวนะคะ คนที่เป็นกลุ่มที่ปวดหลังเรื้อรังนะคะ หมอนรองกระดูกทับเส้นเอง หรือมีปัญหาเรื่องของอาการปวดเรื้อรังต่างๆ แนะนำนะคะ วิธีนี้เนี่ยเหมาะกับคนไทยมากๆนะคะ เพราะว่าคนไทยมีปัญหาในช่วงของหน้าท้อง แล้วก็ช่วงแผ่นหลังกันค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ได้อย่างคุณผู้หญิงที่อยากลดสะโพกด้วย เพราะว่าอย่างฝนเองก็เป็นคนที่สะโพกค่อนข้างใหญ่นะคะ ซึ่งตัวนี้สังเกตว่าความกว้าง 50 เซนติเมตรเนี่ยจะได้ตั้งแต่นะคะใต้ฐานนมไปจนถึงประมาณสักหน้าขาต้นขานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะได้ครอบคลุมสะโพก แต่ถ้าคุณผู้หญิงที่ไปดูดไขมันมาหรืออยากลดต้นขานะคะ ก็แนะนำว่าเลื่อนลงมานิดนึงนะคะ อย่างบางคนไม่มีปัญหาเรื่องหน้าท้องแต่ว่ามีปัญหาเรื่องต้นขาเนี่ยเราก็ขยับเลื่อนลงมานะคะอันนี้เราก็จะได้เรื่องตรงมดลูกนะคะยาวไปจนถึงสังเกตว่ามันจะไปถึงประมาณเข่านะคะเกือบเข่านะคะตัวนี้ก็จะได้หน้าขาหลังขาข้างขานะคะทั้งหมดเลยตัวนี้เราอาจจะเก็บตรงนี้เข้ามานิดนึงก็ได้เพื่อให้มันแนบกับร่างกายเรานิดนึงแบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับผู้สูงอายุที่ปวดหัวเข่านะคะผลแนะนำก็คือเลื่อนลงไปอีกนิดนึงนะคะ คือมันมี2แบบว่าเราจะเลื่อนตัวเราหรือเราจะเลื่อนแมทนะคะถ้าเราเลื่อนตัวเราก็ได้เราก็เลื่อนแมทตัวเราขึ้นมาแบบนี้นะคะอย่างอันนี้ผมจะลองเลื่อนตัวเราแล้วก็ขยับขยับนิดนึงนะคะอย่างอันนี้คนที่ปวดหัวเข่านะคะผมแนะนำมากๆเลยสำหรับ ผู้สูงอายุที่ปวดหัวเข่านะคะเขาสามารถห่อเอาไว้แบบนี้นะคะเขาก็จะได้ช่วงหัวเข่าด้านหน้าเข่าด้านข้างเข่าด้านหลังเข่านะคะแบบนี้เลยแล้วก็ได้ช่วงต้นขาด้วยเพราะว่าบางทีเส้นเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่หัวเข่านะมันเป็นเส้นที่ตึงจากด้านหลังขาด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะคลายได้ทั้งหลังขาแล้วก็หัวเข่านะคะไปจนถึงน่องนะคะแต่ถ้าน่องนะคะเราอยากให้อย่างคนที่มีปัญหาเรื่องเท้าเรื่องน่องเนี่ยเราก็ขยับขึ้นมาอีกก็ได้นะคะก็คือทำแบบนี้เลยเรื่องขานะคะ เรื่องขาเรื่องน่องต่างๆไปจนถึงข้อเท้านะคะแล้วก็หุ้มไว้แบบนี้นะคะแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเราอยากจะหุ้มนะคะ หุ้มแบบนี้ก็ได้หุ้มมันข้างเดียวเลยนะคะเราก็ตลบนะคะตลบอีกข้างนึงเข้ามาแบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบแยมโลนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะหรือนะคะ อย่างถ้าเราบอกว่าเฮ้ยแล้วฉันอยากจะลดแขนนะทำยังไงนะคะ ถ้าเอาแขนเลยนะผลก็เหมือนเดิมนะคะก็เอาแขนเนี่ยวางไปเลยแล้วก็หุ้มไปเลยนะคะ หุ้มแบบนี้ไปเลยนะคะ อยากจะลดต้นแขนปวดแขนต่างๆนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมันไม่ถึงขนาดเต็มหรือว่าเกินออกมาจากแผ่นหลังนะคะมันจะแค่แผ่นหลังพอดี นะคะมันอาจจะไม่ได้แขนแล้วบางคนที่ปวดแขนมากๆหรือแขนบวมนะคะหรือต้องการลดการอักเสบเนี่ยก็สามารถทำแบบนี้ได้นะคะเปิดอุ่นๆก็พอนะคะไม่ต้องเปิดถึงขนาดแบบร้อนมากนะคะตัวนี้ นะคะอันนี้ก็คือวิธีนะคะที่จะลดอาการปวดนะคะสำหรับคอบ่าไหล่เราก็สามารถนอนแบบตอนแรกที่ฝนแนะนำได้เลยก็คือนอนหงายนอนคว่ำต่างๆก็ช่วยได้แล้วนะคะแต่ตรงหน้าอกเนี่ยฝนต้องบอกว่า ต้องอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะถ้าเปิดไม่อยากให้เปิดร้อนมากนะคะบางคนอยากจะคลุมช่วงหน้าอกเนี่ยค่ะเพราะว่าตัวหน้าอกเองเนี่ยมีในเรื่องของไขมันถ้ามันโดนความร้อนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ สลายไปได้นะคะแต่ถ้าคนที่อายุมากๆแล้วส่วนใหญ่มักไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการสลายของไขมันเท่าไหร่นะคะก็สามารถทำได้นะคะแต่ว่าไม่เกินสักประมาณ1ชั่วโมงแล้วกันนะคะก็สามารถที่จะหุ้มตรงช่วงแขนแล้วก็ช่วงตัวอย่างเงี้ยค่ะได้เหมือนกันนะคะ นะก็จบการ แนะนำแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าสงสัยยังไงก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะที่ 020866664 หรือเข้าไปชมในเว็บนะคะ gnrmat.com หรือ เตียงหินหยกนะคะ .com ภาษาไทยนะคะได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ